สวัสดีครับผม วันนี้ก็มาอยู่กับผมอีกเช่นเคยนะครับผม พีอาไอเคเรสซิ่ง นะครับผม วันนี้ก็จะพามาชมรถวิบากนะครับ อีกคันหนึ่งนะครับผม ของช่องนะครับผม นี่ไปชมรถกันเลยนะครับ เป็นสภาพโดยรวมครับผม รถคันนี้นะครับ เดิมๆจะเป็นรถ JR นะครับผม JR 120 ซีซี นะครับผม ซึ่งได้เปลี่ยนโฉมมาเป็นวิบากนะครับผม รถคันนี้ก็เป็นรถปั้นอีกคันหนึ่งนะครับผม คนนั้นก็จะเป็นเจ้าของรถนะครับผม เป็นเจ้าของรถเดียวกันกับไฟเลี้ยวบังลมสีขาวนะครับ ก่อนหน้านี้ที่ได้ลงช่องไปนะครับผม แล้วทางเจ้าของรถก็ได้ติดต่อผมมาอีกทีหนึ่งว่า ผมมีวิบากอีกคันหนึ่ง อยากให้ท่านผู้ชมเป็นแนวทางนะครับผม ก็เลยติดต่อผมมาให้ทำคลิปให้หน่อย อะไรอย่างเงี้ยครับผม ก็เลยเกิดคลิปนี้ขึ้นมานะครับ เพื่อให้เพื่อนๆนะครับผมได้เข้าไปรับชมกันนะครับ เป็นแนวทางการทำวิบากนะครับผม นี่นะครับผม ซึ่งก่อนหน้านี้เราได้ลงคลิปวิบากไปแล้วหนึ่งคันนะครับ รถคันนั้นก็จะเป็นอาเกร่านะครับผม รถคันนี้ก็จะเป็น JR นะครับผม การแต่งก็จะแตกต่างกันไป คนละเจ้าของนะครับผม คันนั้นอีกเจ้าของหนึ่ง คันนี้ก็อีกเจ้าของหนึ่งนะครับ นี่ ก็เครื่องตัวนี้ครับผม เป็นเครื่องเดิมๆครับผม แค่เปิดเสื้อนะครับผม หรือภาษาบ้านเราก็คือแยงเสื้อนั่นเองครับผม ลูกเดิมแยงเสื้อนะครับ คาบูที่ใช้ก็จะเป็นคาบูเคเหลี่ยมนะครับผม ส่วนล้อที่ใช้ครับผมเป็นขอบ 17 นะครับผม หน้าหลังเลยนะครับผม เป็นขอบ 17 นะครับ ซึ่งแตกต่างจากคันที่แล้ว คันที่แล้วจะเป็นข้างหลัง 17 ข้างหน้า 18 นะครับผม แต่ JR คันนี้จะใส่ 17 เท่ากันหมดนะครับ ก็จะมีเปลี่ยนโช้คครับผม เปลี่ยนอาร์มครับผม ท่อนะฮะ ยกสูงขึ้นมาหน่อยนะฮะ ก็เป็นทรงวิบากนะครับผม รถลุยสวนนะ ไปนาไปไร่นะครับผม ขอบคุณครับ
เพราะว่าเดี๋ยว